สวัสดีมิตรรักแฟน Jujutsu Kaisen Phantom Parade ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวจะมาบอกวิธีทำ 11 ฉายาลับนะเงื่อนไข 11 ฉายาลับที่สามารถทำได้ณปัจจุบันนะเราจะไม่รวมกับพวกฉายา อีเวนต์ พวกฉายาอีเวนต์เนี่ยมันต้องรอตามอีเวนต์ถึงจะสามารถทำได้แต่ว่ามันจะมีฉายาที่สามารถทำได้เลย 11 อันเป็นที่เป็นฉายาลับนะมันสามารถทำได้เลย 11 อันที่มีอยู่ในเกมณปัจจุบันก็คือจะเป็นอันล่าง ถ้ายังไม่ปลดเนี่ยมันจะเป็นรูปเครื่องหมาย คำถาม หมดเลยทุกอันนะนี้อ่ะก็ใครที่ปลดไหนได้แล้วเนี่ยสามารถ ดูอันที่ยังไม่ได้ปลดเป็นไปทำตามได้นี่อ่ะถามว่ามันได้อะไรพิเศษไหมก็ น่าจะไม่แน่ใจว่าได้เพชรด้วยหรือเปล่านะแต่ว่าอันเนี้ยถือว่าทำเท่ๆแล้วกันทำมันครบๆแล้วนี่อ่ะเฉพาะ 11 ฉายานี้นะที่จะมาสอนทำเพราะว่าไอ้พวกฉายาอีเวนต์อย่างเงี้ยบางอันอ่ะผมเคยสอนในคลิปแต่ละอันไปแล้วแล้วก็ต่อให้สอนตอนเนี้ยมันก็ทำไม่ได้เพราะว่ามันต้องรอตามอีเวนต์ด้วยนี้อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็เอาแค่ 11 อันที่มันสามารถทำได้ตอนนี้ก็พอนะนี้อ่ะโอเค อันแรก จากนี้ไปจะเป็นจากนี้ไปจะทำงานล่วงเวลาอ่ะอันเนี้ยก็คือเราต้องทำการจัดแผนอานามิเคนโตะในระหว่างเวลา 18 นาฬิกาถึง เที่ยงคืนของตัวเกมนะเวลาของตัวเกมและส่งไปทำงานอ่ะ quest อันนี้มันจะมีเวลาให้ดูอยู่ให้ดูก่อน นี่มันจะมีเวลาของเกมให้ดูอยู่คือตรงนี้นี่อย่างตอนเนี้ย สามทุ่ม 6 นาทีอ่ะอันนี้คือเวลาของเกมเราต้องจัดเวลาเนี่ยให้เป็นตามที่มันบอกก็คือ 18 ถึงเที่ยงคืนเนี่ยแล้วก็ส่งไปทำงานนี้ซึ่งส่งไปทำงานอันไหนก็ได้อ่ะแล้วส่งในเวลานี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเสร็จ quest อันนี้อ่ะมันก็จะเป็นอีกหนึ่งฉายาลับที่เราสามารถทำได้นี้อ่ะโอเคหนึ่งอันแล้วก็ อันที่สองจะเป็นทางด้านของอะไรวะอ่ะข้อมูลทุกอย่างเข้ามาไม่จบไม่สิ้นอ่ะอันนี้เป็นฉายาของโกโจก็คือต้องเคลียร์ศัตรูอันตราย vs โจโกะด้วยโกโจซาโตรุคนเดียวอ่ะ เขาเรียกอะไรนะศัตรูอันตรายโจโกะด้วยโกโจคนเดียวสามารถเอาโกโจร่างไหนก็ได้ไปเคลียร์ซึ่งศัตรูอันตรายคืออันไหนก็คืออันนี้ ที่เป็นนี่ร่างสุดศัตรูอันตรายแล้วก็เป็นอันโจโกะ อันนี้ ซึ่งเราสามารถเคลียร์อันนี้ผมไม่แน่ใจนะมันน่าจะสามารถเคลียร์ได้ทุกระดับเพราะว่ามันไม่ได้เขียนไว้นะนี้อ่ะเราสามารถเคลียร์ระดับง่ายสุดโดยใช้แค่อาจารย์โกโจแค่ตัวเดียวโกโจร่างไหนก็ได้แต่ว่าบอสมันแพ้สีเขียวใครมีสีเขียวเนี่ย สามารถเอาโกโจเขียวเนี่ยลงมาตีได้มันจะตีค่อนข้างง่ายกว่านะนี้อ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฉายาลับนะเพราะแล้วก็อย่างคือมันไม่ได้ตียากนะถ้าแบบตีระดับแค่ระดับยากมันก็แบบ easy อ่ะเอาแค่สีฟ้าไปตีก็ผ่านได้นะ buff สัก3ทีแล้วก็ยิง ulti ทีหนึ่งบอสก็น่าจะตายแล้วอ่ะจริงๆเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยโกโจฟ้าเราน่าจะขัด5กันแทบจะหมดแล้วถ้าใครแบบไม่ใช่ ID เลียนะ มา ถัดไปทางด้านของช่วยเหลือผู้คนอย่างไม่เท่าเทียมอันเนี้ยเราต้องไปตีเนื้อเรื่องบทที่ 2-5 ด้วยเมงูมิแค่คนเดียว 2-5 มันจะเป็นทางด้านของ quest quest ตีกับสุคุนะถ้าผมจำไม่ผิดนะสุคุนะที่อยู่ในร่างยูจิตอน ช่วงแรกๆของเรื่องเลยอ่ะ นี่จะเป็นอันนี้เป็นด่าน2เป็นด่านที่2แล้วก็เป็นขีด5อันนี้ บอสมันจะเป็นสุคุนะที่อยู่ในร่างยูจิร่างนี้ที่แบบว่าอยู่ในช่วงแรกๆเลยเราก็เอาเมงูมิเนี่ยมาตีให้ผ่านใครมีเมงูมิร่างไหนเนี่ยสามารถเอามาตีได้เลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเมงูมิฟ้าเมงูมิ เหลืองกลางอาณาเขตสามารถเอามาตีได้แต่ว่าถ้าเมงูมิไอตัวที่เป็นสีเขียวอะไอร่างนั้นอะผมจำไม่ได้เลยนะแป๊บนึงนะ เนี่ยถ้าเป็นเมงูมิเขียวแล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเราจะตีผ่านหรือเปล่านะแต่ว่า หลายๆคนเนี่ยน่าจะมีอย่างต่ำเนี่ยน่าจะมีเมงูมิฟ้าหรือไม่ก็เมงูมิเหลืองนะแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยไอดีผมไม่มีเมงูมิฟ้าเลยซักกับตัวเลย <laughs> ค่อนข้างเสียดายพอสมควรนะนี้อ่ะแล้วก็เนี่ยเอา2ตัวเนี้ยตัวไหนก็ได้นะสักตัวหนึ่งนะแค่ตัวเดียวนะไปตีกับซูนะไอ้2-5ก็ถือว่าผ่านแล้วเรียบร้อยตีให้จบนะตีให้ผ่านเราก็สามารถผ่าน quest ได้เรียบร้อยอันนี้อ่ะนะขออนุญาต หาต่อ อันถัดไป quest ที่4อ่ะก็คือการกางอาณาเขตใช้ตัวละครอะไรก็ได้กางอาณาเขต1ครั้งอันนี้ก็คือจะสำเร็จ quest เลยนี่ค่อนข้างง่ายมากนะไม่มีอะไรมากเลยนี่อ่ะถัดไปเป็นทางด้านของประกายทมิฬ เจ้าของสถิติใช้ประกายทมิฬมากที่สุดนะต่อเนื่องมากที่สุดก็คือใช้ประกายทมิฬเนี่ยต่อการต่อสู้เนี่ยอย่างน้อย5ครั้งซึ่งตัวละครที่ปล่อยประกายทมิฬได้ ต่อเนื่องที่สุดเนี่ยแล้วก็ผมเอาไปใช้แล้วมันสามารถ ใช้งานได้จริงเนี่ยก็คือทางด้านของ เดี๋ยวผมขอหากันนะแป๊บหนึ่ง นี่จะเป็นทางด้านของยูจิเขียวยูจิเขียวเนี่ยเป็นตัวละครที่แค่ ulti เนี่ยมันมีโอกาสที่จะปล่อยประกายทมิฬถึง3ครั้งนั่นเองนะก็คือแบบค่อนข้างชิลมากนะนี้อ่ะ ยูจิเนี่ย ulti 3ครั้งครั้งแรกเนี่ยมันการันตีประกายทมิฬอยู่แล้วแต่อีก2ครั้งเนี่ยมันจะมีโอกาสติดนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก่อน ยูจิ ulti เนี่ยเราควรจะใช้ทางด้านของ buff ก่อนเพราะว่าการเนี่ยอย่างเนี้ยเป็น buff level 8นะ buff level 8เนี่ยมันจะเพิ่มอัตราการติดประกายทมิฬ3 turn ก็ถือว่าค่อนข้างดีมากเราจะ buff 2 turn แล้วก็ค่อย ulti มันจะ ครบพอดีโอกาสที่แบบจะติดประกายทมิฬ3ครั้งอ่ะมันค่อนข้างง่ายนะถ้าใช้ยูจิร่างเขียวอ่ะแต่ว่าถ้าเป็นตัวละครอื่นๆอ่ะมันไม่ผมจำไม่ได้ว่าตัวอื่นเนี่ยมันมี skill ที่เพิ่มโอกาสติดประกายทมิฬไหมแต่ว่ายูจิเนี่ยมันมีโอกาสเพิ่มแล้วก็ติดได้ค่อนข้างง่ายสุดนะส่วนมากเขาก็ใช้ร่างนี่แหละไปการไปทำ quest กันนะนี่อ่ะโอเค quest ถัดไปเป็นทางด้านของอะไรวะอ่ะ My Brother นะอันนี้ก็คือการใช้โทโดกับ ยูจิลงทีมหลักทีมเดียวกันแล้วไปตีกับ ตีด่านไหนก็ได้แค่มีโทโรกับ ยูจิ2ตัวเนี่ยในทีมแล้วก็ไปตีได้ ใช้ตัวอื่นอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องมีตัวอื่นในทีมด้วยหรือเปล่าหรือว่าต้องใช้แค่2ตัวละครนี้นะนี่คือลองไปลองดูเองแล้วกันอันนี้อ่ะโอเคถัดไปทางด้านของผู้สมรู้ร่วมคิด อันเนี้ยก็คือใช้ยูจิกับโนบาระเนี่ย ulti คู่กัน ulti ประสานคู่กันแค่นี้เลยก็จะเสร็จ quest แล้วด่านไหนก็ได้นะนี้อ่ะแค่ใช้ตัวละคร2ตัวนี้ ulti คู่กันพออ่ะถัดไปทางด้านของวันนี้ฉันจะหนีออกจากงานพิเศษอันเนี้ย ก็คือบังคับให้ทีมที่ส่งไปทำงานเนี่ยถอนตัว มันไม่ได้มีผลอะไรง่ายๆนะมันไม่ได้มีผลอะไรเลยก็คือเราส่งไปทำงาน อย่างสมมุติ4 ทุ่มเนี่ย4 ทุ่มเกมรีใช่ไหมเราส่งไปทำงานส่งไปทำงานเสร็จปุ๊บเรากดถอนมันออกแล้วกดมันถอนออกได้เลยถอนออกเสร็จปุ๊บแค่นั้นเลยมันก็เสร็จ quest แล้วแล้วเราก็ส่งใหม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้จำกัดนะนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วก็คือส่งแล้วก็ถอนแค่ quest เดียวพอนะ มี4อันไม่จำเป็นต้องถอนทุกอันส่งอันนึงแล้วก็ถอนแค่นั้นเลยจบเลยง่ายง่ายมาก easy easy มาก quest บางอันเนี่ยง่ายมากแล้วก็ quest อันที่ง่ายกว่านั้นนะก็คืออย่าขยับเลยของอินุมากิ อันเนี้ย ก็คือเราต้องปล่อยเกมเนี่ยอยู่หน้าจอหลักเนี่ย2นาทีโดยไม่ทำอะไรเลยก็คือเปิดเกมไว้เฉยเนี่ย2นาทีหน้าจอหลักนะเปิดไว้2นาทีอยู่เฉยแค่นั้นเลยจบเลย2นาที quest เรียบร้อยอ่ะแล้วก็ถัดไปเป็นทางด้านของเจ้าเด็กพวกนั้นหายไปไหน quest เนี่ยเป็นการส่ง ส่งยูจิเมกุมิแล้วก็โนบาระเนี่ยไปทำงานที่สะพานยาโซฮาจิใช้แค่ตัวละคร3ตัวนะไปทำงานที่สะพานอันนั้น มันจะมีอันนี้ ส่งไปทำงานมันจะเป็นนี้สะพานยาโซฮาจิอ่ะอันเนี้ยเราก็แค่ใช้ตัวละคร3ตัวยูจิโนบาระแล้วก็เมกุมิส่งไปทำงานต้องส่งให้เสร็จด้วยนะแล้วก็ต้องสำเร็จมันต้องส่งให้เสร็จแค่นั้นแหละมันก็จะเสร็จ quest เรียบร้อยแล้วนี้คือก็ไม่ได้ยากอะไรนะแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ย อันสุดท้ายผมไม่แน่ใจว่ามันต้องใช้อาจารย์โกโจหรือว่าใช้ตัวอื่นก็ได้เพราะมันไม่ได้เขียนมันบอกว่าสร้างความเสียหาย10ล้านหน่วยหรือมากกว่าให้กับศัตรู1ตัวด้วย skill เดียวและเคลียร์การต่อสู้อ่ะ อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันต้องใช้อาจารย์โกโจหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่มีเขียนแต่ว่าตัวละครที่เขาแนะนำไปใช้กันเนี่ยก็คือโกโจเขียวแล้วก็ไปตีด่านหอคอยด่าน10มันน่าจะง่ายที่สุดแล้วเพราะว่าด่าน10เนี่ยมันแพ้ทางสีเขียวด้วยแล้วก็อาจารย์โกโจไปตีเนี่ยมันค่อนข้างง่ายกว่านะนี้อ่ะเดี๋ยวจะลองไป test ให้ดูนะว่าเขาใช้ทีมแบบไหนในการตีนะให้ damage ถึง10ล้านนะนี้อ่ะ มา เดี๋ยวไปตีกัน ก็ด่านที่แนะนำเนี่ยเขาบอกว่าเป็นด่านที่10นะ ถ้าที่ผมไปลอง test มาเนี่ยก็ถือว่าโอเครอบเดียวผ่านนะ take เดียว ด่าน10ด่าน10อ่ะจะเป็นด่านนี้บอสจะเป็นทางด้านของโจโกะ แล้วก็แพ้สีเขียวด้วยซึ่งทีมที่เราจะเอาไปใช้ เดี๋ยวนะ อันนี้มันคือทีมที่ผมเอาไว้ตีอะไรวะเนี่ย จำไม่ได้เหมือนกันว่าทีมนี้ไว้ตีอะไรนะช่างมันเถอะเอาไปก่อนอ่ะอันนี้แล้วก็ อาจารย์โกโจ ใช้เป็นโกโจเขียว แล้วก็เดี๋ยวผมขอจัดเมมนิดนึงนะ เราต้องใช้ ulti ตอนประมาณ turn ที่ 6 เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้น่าจะไม่ต้องเอาเป็นอันนี้ เล่นเกียร์ ulti ไม่ได้ เดี๋ยวนะ ผมขอหาเมมที่มัน boost damage ได้ก่อนนะ อันนี้ได้1อัน ปั๊บ แล้วก็อันนี้ใช้เป็นอันนี้ boost damage แล้วก็ของเมลมิเอาเป็นอันนี้ เป็น เล่นเกียร์ ulti แล้วก็ turn ที่4ถึง7เนี่ยตีแรงขึ้น 25% อ่ะ โอเค เราใช้เป็นทีมประมาณนี้ในการตีนะ เราใช้แค่4ตัวหลักนะ ตัวฮานามิเนี่ยไม่เกี่ยว อันเนี้ยอาจจะอยู่ที่ดวงด้วย ถ้าเราโดนตีตายเราก็แค่ดีนะ เพราะว่า ต่อให้เป็นหอคอยชั้น10นะ แต่ว่าบอสมันก็ตีแรงใช้ได้อยู่นะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าโดนตีตายเราก็แค่รีใหม่แค่นั้นนะ ไม่มีอะไรมากนี้อ่ะ โอเค เราจะให้อาจารย์โกโจเนี่ย ulti ประมาณ turn ที่7นะ ก็คือ turn สุดท้ายเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวละครอื่นก็ควรจะทำ buff ให้มันได้ครบก่อนที่อาจารย์โกโจจะ ulti นะอ่ะมาเริ่มกันก่อนกดเมมเตะตีปกติเมลมิก็ตีปกติไปก่อน แล้วก็อาจารย์โกโจกด buff กดเมมแล้วก็ใช้ skill buff โอเค ผมกลัวบอสมันจะตายก่อน เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวให้อาจารย์โกโจกด buff เรื่อยๆแล้วกัน แล้วก็จริงๆเนี่ยถ้าบอสตีเมกุมิเนี่ยมันจะดีกว่านะ เมกุมิจะได้ เกรด ulti เพิ่มขึ้น เพราะปกติเนี่ยถ้าโดนตีมันก็จะได้เกรด ulti ด้วยนะ โดนตีสักโอเคยังได้หน่อยนึง ถ้าได้สักทีนึงอ่ะ <laughs> ถ้าน่าจะขอได้อีกสักทีนึง ขออีกทีนึงได้ไหม ตีเมกุมิสักอีกทีนึงดิ โดนไหม โอ้โหโดนหน่อยนึง แต่ว่าเมื่อกี้มันเป็นแบบโดน2ตัวนะ มันเหมือนจะโดนคุยอายากาศด้วยนิดนึง ตีไปก่อน ตีเมกุมิตีปกติแล้วก็ buff ไป เมื่อกี้ถ้าโดนเมกุมิอย่างเดียวน่าจะได้ ulti เลย แต่เสียดายเมื่อกี้เหมือนจะโดนเมกุมิ2 stack นะ แล้วก็โดนคุยอายากะ มาเริ่ม buff แล้วก็ อันนี้7 6อ๋อนี่ต้องใช้ buff turn หน้า โอเค ส่วนเมกุมิก็ ulti ไป stack น่าจะไม่เต็มนะ น่าจะได้ stack แค่ น่าจะได้ stack เมกุมิแค่2 stack จากที่ดูแล้วน่าจะไม่เต็มอยู่แล้ว โอเค ตีไปแล้วก็ buff ไป มันได้แค่รอบนี้อีกรอบหนึ่งขาดรอบหนึ่ง อย่างที่ผมบอกแหละ ไอช็อตที่มันใช้ skill 3 skill แมลงกวดอะถ้ามันโดนเมกุมิเต็มๆ3ทีอะมันก็ได้ ulti เลย มันก็จะทำให้เมกุมิเนี่ยสามารถ ulti ได้ ทำให้ stack เต็ม แต่เนี่ยมันไม่เต็มได้แค่2 stack นะ มาดูกัน ว่า ulti มันจะถึง10ล้านหรือเปล่านะ อ่ะ มาเดี๋ยวกดคูณ1ดูนะ ถึงปะ ถ้าติดคีย์น่าจะถึงนะ อันนี้ 11 ล้าน ถึงอยู่ อันนี้คือ 11 ล้านนะ เหมือนจะไม่ติดคีย์นะ แต่ว่าได้ 11 ล้าน ก็ถือว่า เนี่ย อันนี้ก็จะสำเร็จ quest แล้วเรียบร้อยนะ ยิง ulti ทีเดียว 11 ล้าน แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก skill หลักๆคือต้องใช้ ผมว่ายังไงมันก็ต้องเป็นอาจารย์โกโจเขียวอะเพราะว่าด่านมันแพ้สีเขียวด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใช้อาจารย์โกโจเขียวเนี่ยน่าจะดีที่สุดนะ แล้วก็อัพให้เต็มที่สุด เท่าที่มันจะเต็มได้แล้วกัน อย่างของผมเนี่ย อาจารย์โกโจเขียวเนี่ย เราใช้เป็นทางด้านของขัด2อ่ะ ขัด2เลเวล119 เกรด11 แล้วก็อัพตัน แล้วก็ buff เนี่ยใช้เป็น buff เลเวล8การตีเลเวล10ประมาณนี้ก็คือถือว่าสุดแล้วของตัวละครที่มันสามารถอัพได้นะ เอาจริงมันก็สามารถอัพได้อีกนะ ถ้าผมไม่เอาไอ้ตามายาไปอัพให้ตัวอื่นนะ มันก็น่าจะอัพได้แบบ130 กว่าๆนะเวลนะนี่อ่ะโอเค คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะ ก็ใครดูถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปไว้ซ้าย playlist เรื่องขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าแบบครับผม